ได้เป็น Imposter นะครับ มานานๆทีจะได้เป็น Imposter วันนี้เราจะมา cast เกมกัน เกม Among Us ก็ถือว่าเป็นไวนิลหลักๆเลยครับ สุดยอด พี่เขียวเรายืนนิ่ง ตอนแรกอัดไอ้ตรงที่บอกว่าเราเป็น Important ไม่ทันนะ Imposter หรือ Important วะ โอ้ ใครว่า โอ้ เออ ผิด ผิด โอ้ ใครเป็นวะ อ๋อ สีชมพูเพน พิงค์ วัด โอ้ เอ้า ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ M not M not I Q him เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ I kill him ใครโจมตี ใครครับ <laughs> กิน ใครวะ I think Pink ป่วนไปเลย เออ เขียนผิดอีก I think Pink ดู รถนะ เฮ้ย ใครกันแน่ครับเนี่ย เดี๋ยวพิมพ์ป่วนแป๊บ พิงค์ ชัวร์ ดูครับเพื่อนจะเชื่อเราไหม เอาเขียวอ่ะ เขียวก็เขียว
ทำไมจะมีหนังสือวางไว้ตรงนี้ สมุดหนังสือวางไว้ ของวางของแม่เลย
เย่ชนะแล้ว มาครับไปต่อ
ที่ลาซาด้า
เออลาซาด้ามาได้ไงวะเนี่ย
หาอะไรก็เจอ
หาห้องใหม่แป๊บ เกมสร้างมิตรสหายหรือเกมทำให้เพื่อนทะเลาะกันครับเนี่ยเกมนี้ ไฮ จึ๊บ ไปเลยดีกว่า สตาร์ท Let's go โอ้ได้เป็นคนดีครับรอบนี้ ไว้ใจใครดี เปิดแผนที่ดูแป๊บ นี่ครับไปห้อง ไปห้อง เอ่อ ห้องอะไรวะ อ่านว่าอะไรวะ เอ้า ยังไม่ได้ what what ผมว่าข้ามดีกว่า ทำไม red ก็ red โอเค red นะ เออ red ก็ red เกมป่วนเพื่อนชัดๆเลยครับเนี่ย ไปสิ red อ้าว อ๋อ ถูกละ สีส้ม สีส้มปิวครับ โอ้โห เอาสีส้มใช่ อีกตัวหนึ่งสีแดงชัวร์ โอ้ โอ้ สีเหลือง เฮ้ย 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 เมื่อกี้สีเหลืองยืนอยู่เฉยๆนะ เอ้ย ไม่ ไม่ใช่ สีเหลืองไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆนี่หว่า โดนขังแล้ว โอ้ สีเหลืองเราไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ผมเห็นอยู่เขาวิ่งกับผม แสดงว่าสีเหลืองปลอดภัยแล้วจังหวะนี้ ไปต่อ เอ้ย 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 จึ๊บ quest หมดแล้วเหรอ quest ก็เสร็จแล้ว เฮ้ย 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 เกิน โอ้ โอ้ อย่าขังเรา ต้องรอครับ What อีหยังอีกละนี่ What สีอะไรอยู่กับเราบ้างวะ มีสีน้ำตาลกับสีเหลือง ผมว่าเลดว่ะ I think red เอาไงดีครับ เลสนี่แหละ U R E sure เราก็ทำภารกิจเสร็จหมดแล้วนะครับเนี่ย อยากรู้เหมือนกันทำภารกิจเสร็จจะเป็นไง ส่วนมากจะหาฆาตกรได้ก่อนนะ ในเกมเนี่ย เตะ เตะ จุบ yes it back สีแบ็กเราลุมฮะ มาดูกันว่าแบ็กจะใช่หรือไม่ เอาใช่ด้วย โอ้ โคตรเก่งเลยเพื่อน เพื่อนเราโคตรเก่งครับ
เฮ้ยชาร์จแบตป่ะแบตหมดยัง
อีกแล้ว
ยังแบตยังเต็มอยู่เลย เฮ้ย อะไรอะ อุปกรณ์ต่อสาย
มา มาเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ เปลี่ยนชุดแป๊บ นี่แหละดีละ นี่ดีกว่า ตาร์ท ไปกัน เอา จะบอกนะว่ารอให้ครบสิบอะ มาละ เอา หัวห้อง I paint หัวห้องนิ่งเฉยเลยครับทุกคน รอหัวห้องหน่อยดีกว่า ไม่ไปสักทีวะนี่ หายไปแล้วหนึ่งโต โอเค ไป ไปต่อ จึ๊บ เออ โอเค ได้เป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ไปละ ไปทำภารกิจ น่าจะปลอดภัยไว้ใจได้ สีเหลืองจะไว้ใจแล้วป่ะนี่ ผมรู้สึกว่าคนยืนน่าจะมุดท่อได้นะ จะได้หนีไอ้ไอ้ impostor ได้ง่าย <laughs> ไปแล้ว สีน้ำเงิน สีฟ้า สีสีน้ำเงินมีพิรุธครับ ผมว่า ภารกิจเสร็จหมดแล้ว เหลือแค่รอ เอาชีวิตให้รอด อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับ เดี๋ยวผมดูกล้องก่อนดีกว่า โอ๊ะ โอ๊ะ ใครป่วน ชัวร์เลย เมื่อกี้ชัวร์
หูฟังใช่ไหม
โอเค ผ่านละ โอ้ย สีขาว รู้สึกกลัว
ถ้าไม่ใช้ก็ถอด
อีกนิดเดียวครับ เออ ชนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ